ไปดูภารกิจของแม่ทัพภาคที่ 4 กันบ้างนะครับ แม่ทัพภาคที่ 4 พบปะเครือข่ายสานใจสู่สันติ ส่งเสริมให้พี่น้องมุสลิมที่เห็นต่างร่วมกิจกรรมเอียติกาฟในห้วง 10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน พร้อมกำหนดมัสยิดสานใจรองรับการประกอบศาสนกิจ ที่กองสานใจสู่สันติศูนย์สันติวิถีบ้านควนดินตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีพลโทเกรียงไกรศรีลักษณ์แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมด้วยพลโทธิดาแดหวาแม่ทัพน้อยที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าผู้อำนวยการศูนย์สันติวิธีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าร่วมกิจกรรมพบปะสานสัมพันธ์เครือข่ายสานใจสู่สันติห้วงเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1443 เพื่อส่งเสริมให้พี่น้องมุสลิมร่วมกิจกรรมเอียติกาฟในห้วง 10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน
แม่ทัพภาคที่ 4 กล่าวว่าการมาพบปะครั้งนี้เพื่อมายืนยันเจตนารมณ์เดินหน้าสร้างบรรยากาศเดือนรอมฎอนให้เป็นเดือนแห่งสันติสุขพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอแนะและปรับกระบวนการทำงานเพราะการลงมือทำต้องอาศัยแรงผลักดันจากทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนโดยเฉพาะสมาชิกเครือข่ายสานใจสู่สันติผู้ประสานงานระดับพื้นที่ซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างความเข้าใจระหว่างกลุ่มเห็นต่างที่อยากกลับบ้านและตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนที่ไม่ต้องการความรุนแรงโดยกำหนดมัสยิดสานใจสู่สันติครอบคลุมในพื้นที่กว่า 2,000 แห่งรองรับกลุ่มผู้เห็นต่างได้กลับมาประกอบศาสนกิจที่บ้านเกิดและร่วมเอติกาฟในเดือนรอมฎอนครับ
โอกาสนี้ครับได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคไก่กระดูกดำแช่แข็งซึ่งเป็นผลผลิตจากสมาชิกศูนย์ประชาชนพันดีให้แก่ผู้แทนเครือข่ายผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาเพื่อใช้ประโยชน์ในห้วงเดือนรอมฎอนและกิจกรรมเอียติกาฟ
ส่วนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาวิทยาตำบลรูสมีแลอำเภอเมืองปัตตานีครับพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ร่วมในกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์เพื่อต้อนรับเดือนรอมฎอนอันประเสริฐประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1443 และสร้างบรรยากาศที่ดีในห้วงของการปฏิบัติศาสนกิจพร้อมส่งกำลังใจให้พี่น้องมุสลิมขอให้เก็บเกี่ยวผลบุญอย่างสมบูรณ์ตามที่ตั้งใจตลอดจนเชิญชวนผู้หลงผิดกลับมาหาครอบครัวสู้ด้วยแนวทางที่สันติวิธีโอกาสนี้ก็ได้มอบอินทผลัมและสิ่งอุปโภคบริโภคให้กับผู้นำศาสนาเพื่อใช้ในการละศีลอดด้วยครับ
นายแวดือราแมมะมิงจิครับประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีกล่าวว่านับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ปีนี้พี่น้องมุสลิม ได้ออกมาใช้ชีวิตและปฏิบัติศาสนกิจอย่างปกติ อาจเป็นเพราะสถานการณ์โควิด -19 เบาบางลง ประกอบกับภาครัฐได้เข้ามาสนับสนุน คอยอำนวยความสะดวก ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี ที่ทุกคนจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ ก็ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องมุสลิมอย่างต่อเนื่อง
และขอเชิญชวนผู้ที่หลงผิดหรือเห็นต่างได้กลับมาหาครอบครัวลดการก่อเหตุ โดยสามารถแจ้งความจำนงมายังผู้นำศาสนาในพื้นที่ ซึ่งจะไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการปฏิบัติ หรือบังคับใช้กฎหมาย และในห้วง 10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน จะมีมัสยิดที่เข้าร่วมโครงการสานใจสู่สันติ รองรับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงหรือผู้เห็นต่าง ที่ประสงค์จะกลับมาประกอบศาสนกิจ อย่างเต็มรูปแบบผ่านกลไกของผู้ประสานงานในระดับพื้นที่ เพื่อให้เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งความบริสุทธิ์ปราศจากเหตุรุนแรงครับ